สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกดแชร์นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ก็มาเริ่มมาดูความรักของชาวราศีพิจิกที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับในวันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมเนี่ยเหมือนดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านเริ่มเหมือนกับเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาแล้วฉะนั้นผมเลยทำนายว่าในเดือนธันวาคมนี้สิ้นปีนี้เป็นสิ้นปีสุดท้ายที่ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเรื่องของการที่เป็นเด็กถือเหรียญอาจจะเหมือนกับเจอเป้าหมายเจอหนทางเจอสิ่งที่เหมือนกับเหมาะสมกับตัวคุณเองแล้วแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเป้าหมายของคุณอาจจะไม่ได้อะไรหรือยังไม่ได้เจอตอนนี้แต่ทำนายแบบนี้แล้วกันว่าสิ่งที่คุณกำลังจะพบเจอมันเนี่ยมันคือสิ่งที่เหมือนกับลาภลอยโชคลาภหรือความสุขความมั่นคงในชีวิตที่คุณอาจจะพบเจอความรักที่การอยู่แบบครอบครัวหนทางแห่งความอยู่ที่เหมือนกับได้เลี้ยวไปอยู่ในทางที่แบบปราสาทเห็นไหมครับไปอยู่กับความรักไปอยู่กับความรู้สึกที่เหมือนกับบ้านหลังเดียวกันครอบครัวเดียวกันมันคือความสร้างความมั่นใจของความรักมากขึ้น ก็เริ่มนะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนที่1ถึงขอโทษครับวันที่15ถึงวันที่31ธันวาคมเนี่ยคุณอาจจะพบเจอโชคลาภลาภลอย หรือมีโอกาสที่จะทำอะไรได้เหมือนกับตรงตามที่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อาจจะมีได้รับโบนัสได้รับเงินตอบแทนได้รับการช่วยเหลือนะครับถูกหวยรวยทรัพย์แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความรักเนี่ยคุณอาจจะพบเจอที่ที่เป็นของคุณที่ที่เหมาะสมกับคุณเช่นความรักที่มีการมั่นหมายมีการแบบลงทุนด้วยกันมีการวางแผนชีวิตด้วยกันมีการแต่งงานกันมาฉันไพ่ใบนี้เคยทำนายแบบนี้ว่าสิ่งที่คุณได้รับตอนนี้มันคือสิ่งที่คุณอาจจะเหมือนกับได้รับผลตอบแทนได้รับความสุขได้รับความสมหวังที่ที่เป็นของคุณความมั่นใจมากขึ้นความอดทนมากขึ้นการเดินทางของคุณเนี่ยที่ผ่านมายาวนานเนี่ยเห็นไหมครับคนคนหนึ่งเดินทางมาไกลแล้วเหมือนกับเจอที่ของเขาแล้ว ผมเลยนะคุณอาจจะพบเจอความรักจากบุพเพสันนิวาสหรือคุณอาจจะพบเจอรักแท้ของคุณที่มันเป็นบุพเพสันนิวาสในตอนนี้ ก็เลยนะว่าไพ่ใบต่อมาใบที่2 Six of Swords หรือไพ่6ดาบทำนายว่าใครหลายคนจะอยู่ในความรักที่มันมีปัญหาเรื่องการถูกทิ้งการความไม่เข้าใจกันการทำร้ายจิตใจกันหรือบุคคลที่3มาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นเรื่องการที่ว่าความรักของคุณเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นหนทางนะครับหรืออาจจะเคยร่วมเดินทางมาแล้วเหมือนกับเจออุปสรรคเจอความเจ็บปวดเสียใจใครหลายคนจะถูกทิ้งไว้กลางทางก็มีหรือทำดีแทบตายเนี่ยเคยวาดฝันไว้กับเขาแต่เขากลับเดินจากคุณไปด้วยความเจ็บปวดเดินจากคุณไปด้วยความเสียใจอ่ะแต่ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้ทำนายชาวราศีพิจิกท่านเรียกว่าเหมือนกับแมวเห็นไหมครับมันตามติดเขาไปด้วยเหมือนกับความซื่อสัตย์ความรักมันเหมือนกับใจของคนรักที่มีต่อคนที่แบบเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเลยนะใจของคุณสองคนเหมือนกับเจ้าของดวงใจเจ้าของตัวตนเจ้าของความรู้สึกเจ้าของความรักของกันและกันเหมือนเราสองคนเป็นเจ้าของกันและกันไปแล้วอะก็เลยทำนายว่าคุณสองคนเหมือนกับไม่ว่าจะเกิด6ดาบเขาจะเดินจากคุณไปยังไงก็ตามไปไกลแค่ไหน เขาเอาแมวเขาเอาสิ่งดีๆของคุณเขาเอาใบไม้นะครับที่มันร่วงหล่นแล้วก็ดวงดาวเนี่ยติดตัวไปตามของเขาด้วยก็เลยทำให้เห็นภาพของคนที่หันมามองคุณอยู่ ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกถ้าเกิดคุณมีปัญหาคนที่คุณรักหรือเลิกรากันไปเนี่ยคนรักของคุณเหมือนกับคนคนนึงที่ยังกลับมามองกลับมานึกถึงสิ่งดีเสมอ ไปจากคุณไม่ได้พ้นหรอกเพราะไปจากคุณไปเนี่ยก็จะไปเจอคนอื่นที่เขาไม่ได้สนใจเขาหรือรักเขาหรือว่ารักเขาเท่าคุณรักเขาเท่าฟ้ารักเขาเท่าภูเขารักเขาเท่าดวงดาวเท่าดวงจันทร์รักเขาเท่าเหมือนกับน้ำทะเลเลยนะเท่าแม่น้ำเท่ามหาสมุทรเลยนั่นเองมันคือความรักที่เหมือนกับเขาหันมามองคุณเขาเห็นแน่นอน ก็เลยตอบว่าใครก็ตามที่ปัญหาเรื่องความรักตอนนี้อุปสรรคตอนนี้ คนรักเนี่ยเริ่มกลับมาสนใจเริ่มกลับมาคิดถึงเริ่มกลับมาถึงสิ่งดีๆแล้วเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปจากคุณเนี่ยมันเหมือนกับเขายากที่จะเริ่มเลือนยากที่จะเหมือนกับ ไม่นึกถึงคุณไม่ถึงความรักไม่รู้สึกอะไรกับคุณน่ะ ฉะนั้นหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับคนของคุณมีคนอื่นมีการถูกทิ้งมีการที่เหมือนกับเขาอาจจะไม่อยากกลับมาแล้วเลิกกันไปแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความรู้สึกที่มันยังคงอยู่ในตอนนี้แล้วก็จดจำอยู่ตลอดไปนะครับและไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นภาพของความรู้สึกที่เหมือนกับ The Strength เข้ามาครับ ชาวราศีพิจิกท่านอาจรู้สึกเหมือนกับคนคนหนึ่งที่พยายามดูแลนะครับอดทนกับเขามาตลอด อาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือการใส่ใจการพยายามทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักอ่ะคุณเปรียบเสมือนกับแม่มดพ่อมดผู้วิเศษที่เหมือนกับเราเสกให้เขาได้ทุกอย่างอ่ะคุณอยากได้หัวใจเราก็ให้คุณอยากได้ความรักเราก็ให้คุณอยากได้อะไรที่คุณอยากจะกินอยากจะชอบอยากจะใช้เนี่ยเราทำให้เธอได้ทุกอย่างเลยนะและไพ่ The Strength ใบนี้หมายความว่าจะเป็นการสร้างครอบครัวนะครับการเหมือนกับให้ความรักให้ความเข้าใจให้ทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอจะเหมือนกับใจร้ายแม้ว่าเธอตอนนี้จะเหมือนกับคนที่ทำร้ายเราหรือว่าไม่เข้าใจเราก็ตาม แต่ The Strength ใบนี้หมายความว่าโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเห็นไหมครับคุณอาจจะไปรักคนที่เขาใจร้ายคุณอยู่ตอนนี้แต่ตัวตนในใจของเขาลึกๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับชายคนหนึ่งหรือราชสีห์คนหนึ่งที่มีหัวใจที่รักคุณน่ะก็เลยตอบ The Strength หมายความว่าการกลับมานิ่งการกลับมาเชื่องการกลับมารักการกลับมาซื่อสัตย์เหมือนกับที่คุณเคยดูแลเคยรักเคยอดทนกับเขาถ้าคุณยังรักและก็อดทนกับเขาอยู่ นะครับยังไงเขาก็จะกลับมาซื่อสัตย์กลับมา อยู่กับคุณแล้วเขาเหมือนกับได้ความเข้าใจได้ความรักอบอุ่นนะครับมันคือความต้องการที่เขาอยากจะกลับมาหาคุณแต่ชาวราศีพิจิกเองเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ The Strength เป็นแม่มดผู้วิเศษที่เวลารักใครเนี่ย ก็เสกสรรทุกอย่างให้เพื่อเขาแหละทำทุกอย่างเพื่อเขารักเขาต้องการเขาอดทนกับเขานะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจจบหรือพอแล้วจริงๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ ไม่อดทนแล้วใจแข็งแล้วเป็นคนที่รักคนยากแต่เมื่อรักแล้วเนี่ยก็ให้หมดทั้งตัวหมดทั้งใจอ่ะใช่ The Tower หมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับทุกอย่างมันพังไปแล้วมันยากที่จะกลับมาซ่อมแซมกลับมารักษาแต่คนรักที่มีปัญหากันไปเนี่ยกลับมารักกลับมาแคร์กลับมาห่วงใยคุณกลับมาต้องการคุณอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยคุณกลับไปได้ไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยครับ คุณกลับไปได้ไหมไม่มีคุณเนี่ยเขาก็เจ็บนะเขาเห็นคุณนิ่งเขาเห็นคุณอยู่ได้เขาเห็นคุณไม่สนใจเนี่ยเขาก็เจ็บปวดเขาก็เสียใจนะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเลยแต่เวลาเขาทำร้ายคุณหรือเขาเดินจากคุณไปเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรที่เหมือนกับสิงโต ราชสีห์หรือทำอะไรที่เหมือนกับไม่ได้คิดถึงจิตใจเราทำเหมือนคนใจร้ายอ่ะแต่คุณเองก็เหมือนกับมีคำถามมากมายว่าทำไมถึงต้องไปรักคนใจร้ายอย่าบอกว่าเรารักคนที่เขาทำร้ายเราอยากรักคนที่เขาใจร้ายรักคนที่ทำไม่ดีกับเรานะเพราะสิ่งหนึ่งที่คุณรักเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่คุณเนี่ยวางแผนสร้างครอบครัวหรือว่ามีบ้านมีเรือนอยู่บ้านหลังเดียวกันมานะครับหรือมีการสร้างครอบครัวแต่งงานกันมาหรือว่าผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะอยู่กันมานาน มันมีสิ่งนี้ตั้งมากมายอ่ะ นะครับฉันไพ่ใบต่อมานะครับ The Tower ใบนี้ บอกชาวราศีพิจิกท่านเลยว่าเหมือนกับคุณเป็นเหมือนกับผู้วิเศษอะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามเสกสรรพยายามซ่อมมันแล้วเนี่ยคุณก็สามารถซ่อมมันได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยตัดสินใจที่จะจบหรือพอเนี่ยคุณก็จบมันได้เช่นกันมันอยู่ที่ว่าคุณจะเสกแบบไหนอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกลับมาซื่อสัตย์กลับมาเป็นแมวตัวหนึ่งจากราชสีห์จากสิงโตนะครับจากคนที่ทำร้ายคุณไปเนี่ย นะครับเห็นไหมครับทำร้ายคุณไปกลับมาเชื่องกลับมาเป็นแมวกลับมาเหมือนกับสัตว์เลี้ยงกลับมาเป็นเหมือนกับคนที่ซื่อสัตย์เข้าใจความรักของเรามากขึ้นกลับมาต้องการคุณกลับมาแคร์คุณกลับมาห่วงใยคุณกลับมารู้แล้วว่านี่คือความอบอุ่นความเข้าใจหรือคนที่รักเขามากที่สุดนี่คือครอบครัวนั่นเอง ฉะนั้นผมเลยทำนายแบบนี้ว่าคนรักที่มีปัญหาหรือเลิกรากันไปหรือชาวราศีพิจิกเนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมคือการกลับมาของความรักที่ เข้าใจกันความรักที่มันอบอุ่นความรักที่เหมือนกับชั่วนิรันดร์ความรักที่เป็นนิรันดร์โฉมงามกับเจ้าชายอสูรนั่นเองครับ ฉันจากตำนานครั้งเก่าเนี่ยอาจจะมีเหตุผลที่เลิกรากันไปอาจจะเหมือนกับเคยเกลียดกันเคยทะเลาะกันเคยทิ้งกันไปเคยไม่เข้าใจกันเคยทำร้ายกันแต่พอคุณให้ความอ่อนโยนคุณอาจจะไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรหรอกแต่คุณมีหัวใจที่วิเศษแค่นั้นแหละใช้ความรักที่อ่อนโยนใช้ความรักที่จริงใจ ใช้ความรักที่เหมือนกับเข้าใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยจนมันกลายเป็นว่าเหมือนกับสิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้นเลยอ่ะอาจเกิดขึ้นมา เคลื่อนไหมว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือความรักที่เป็นไพ่ขึ้นมาว่า7เหรียญ ความรู้สึกดีๆที่สะสมเอาไว้ความรู้สึกดีๆที่คุณทำลงไปเนี่ยตอนนี้ส่งผลแล้วนะ ชั้น7เหรียญหรือ Seven of Pentacles ใบนี้หมายความว่าคนรักของคุณเริ่มกลับมาหยิบเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณทำเอาไว้กลับมารู้สึกเหมือนกับเขาเอาแค่คุณเนี่ยเขาเข้าใจคุณแค่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ก็ตอบว่าเมื่อสิ่งอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ยยังไงก็มีคุณค่ายังไงก็มีความหมายกับเขาอยู่แล้วแหละ ชั้น7เหรียญ Seven of Pentacles ใบนี้ขอทำนายว่าสิ่งที่คุณทำลงไปตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยกลับมาหยิบยื่นกลับมารักษากลับมามอบสิ่งนั้นให้กับคุณเช่นกันและกลับมาเป็นตำนานของกันและกันกลับมาเป็นเรื่องราวของกันและกันกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับด้วยความรักที่เหมือนกับ สิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้นมา สิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้นเลยอาจเกิดขึ้นมาประมาณนั้นคือตอบว่า The Star หมายความว่าเรื่องของความรักรักแท้นะครับคู่รักโฉมงามกับเจ้าชายอสูรที่กลับมารักกันกลับมาคืนดีกลับมาฟื้นฟูกลับมารักษาด้วยความรักที่เขากลับมามองว่าคุณเนี่ยมีคุณค่ามีเสน่ห์มากขึ้นจากคนที่ไม่เคยมองเห็นคุณค่าคุณจากคนที่เคยทำร้ายกันเคยทำร้ายกันหรือนอกใจหรือผิดพลาดอะไรกันไปก็ตามตอนนี้สิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้นเลยเห็นไหมครับกลับมามีความสุขกลับมาเต้นรำกลับมากอดกันกลับมารักษากลับมามีความสุขกลับมาเหมือนกับเปิดใจให้กันและกันมากขึ้นและรักกันไปตราบชั่วนิรันดร์ตราบไป ยันนิรันดรประมาณนั้นตอนนี้ไพ่ใบนี้ก็ทำนายแบบนี้ว่าสิ่งที่เขากลับมาคือการกลับมารู้สึกว่า The Star ครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์มีคนรักมีคนโอบกอด มีคนเมตตากรุณา มีคนกลับมาขอคืนดีกับคุณ แต่คุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับตัดสินใจที่จะเลือกได้ว่าจะจบหรือจะไปต่อจะให้โอกาสกันหรือเปล่า เพราะดวงของคุณเองจะเป็นผู้พิเศษที่เหมือนกับให้ใครสักคนหนึ่งไปจนตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์มีความรู้สึกดีๆเข้ามา ดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้น มีการเงินชีวิตที่ดีขึ้น คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับกลับมารักตัวเองแล้วกลับมาเก็บเกี่ยวสิ่งดีให้กับตัวเองแล้ว กินของดีๆใช้ของดีๆเริ่มรู้สึกเหมือนกับมีชีวิตที่ดีขึ้น เก็บเงินของเราอยู่ในชีวิตของเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำอะไรที่มันเจ็บปวดหรือเสียใจอีกต่อไป การรอคอยของคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับสิ่งดีๆแล้วนะ ได้รับผลตอบแทนแล้วนะ ก็ได้ตอบว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้ถ้าเกิดใครโสดอยู่หรือตัดสินใจว่าจะเลิกคนรักเนี่ย คุณก็ได้รับพบเจอความรักที่ เจ้าชายขี่ม้าขาว The Star เข้ามา7เหรียญเข้ามา พบเจอคนรักที่หน้าตาดีบุพเพสันนิวาสคนรักที่เหมือนกับจากตำนานครั้งเก่าจากนิยายจากนิทาน ที่เหมือนกับเป็นเหมือนกับเจ้าชายขี่ม้าขาว จากคุณที่เคยพบเจอความรักร้ายเจ้าชาย สิงโตที่ทำร้ายเราโฉมอสูรที่ทำร้ายเราคนรักที่มันไม่ดีกับเรามาที่ผ่านๆมาในชีวิตเนี่ย จากนี้คุณพบเจอสิ่งที่เด็กถือเหรียญและลาภลอย ความรู้สึกที่มันกีการพักกายพักใจประสาทที่อยู่ด้วยกันกับเจ้าชายกับเจ้าหญิงนะครับรักชั่วนิรันดร์อยู่กันไปตราบชั่วนานเท่านาน คนรักที่เข้ามาเข้าใจอบอุ่นดูแลคุณ จากนี้ไปไม่ต้องถูกทำร้ายแล้วนะ จากนี้ไปจะมีแต่ความสุขความเข้าใจและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณว่าจะเป็นการเงินลาภลอย ชื่อเสียง หรือโอกาสดีชีวิตที่เข้ามาเรื่องของความรักด้วย ก็เลยตอบว่าชาวราศีพิจิกท่านถ้าเกิดคุณยังไม่เจอในตอนนี้ อาจจะยังเหมือนกับคนที่ยังอยู่กับความรู้สึกที่ ก้าวไม่เท้า ยังหาทางออกไม่เจอ ยังเป็นนักรบอยู่เลย ยังต่อสู้ยังคิดถึงเพิ่งจบเพิ่งเจ็บมา หลายคนยังคิดถึงคนรัก หลายๆคนเพิ่งเลิกเพิ่งมา หลายๆคนยังรักคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ ไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนหรือเขาทิ้งเราไปนานแค่ไหนก็ตามถึงมีปัญหาอะไรก็ตาม คุณก็เหมือนคนคนที่อยากจะบอกคนรักของคุณว่า ก้าวไม่เท้าก็ยังรักคนคนหนึ่ง และก็ยังซึ้งกับคนคนนั้นนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับไพ่เจ็ดเหรียญยังคงรักเหมือนเดิมทุกประการ ไม่ว่าจะจากกันไปหรือเลิกลากันไปนะครับ หรือทำร้ายกันแค่ไหนก็ตาม ต่อให้มีปืนมาจ่อหัวใกล้ๆอ่ะ ก็เหมือนกับยังจะอดทนยังจะรักคนคนหนึ่งจะพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยจนตายอ่ะนะครับ แม้ว่าจะต้องเลิกกันไปแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังคงรักคนคนหนึ่งและก็ยังซึ้งกับคนคนนั้น ต่อให้โลกจะเปลี่ยนแปลงต่อให้โลกจะโลกาภิวัตน์เพราะนี่คือรักที่เหมือนกับไม่มีวันเปลี่ยนแปลงหรือรักโลกาภิวัตน์นั่นเองครับ ฉันไพ่ Eight of Pentacles หรือไพ่แปดเหรียญมันทำนายแบบนี้กันว่าสิ่งที่คุณทำลงไปในตอนนี้ทำนายบทสรุปความของคุณหน่อยนะกันว่า8เหรียญ Eight of Pentacles สิ่งที่คุณพยายามทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณให้ไปคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้อะไรหรอก หรือเจ็บหรือเสียใจหรือเขาจากเราไปที่เขาทิ้งเราไปแล้วอะแต่ไพ่แปดเหรียญใบนี้เห็นไหมครับว่าคุณกลับมาอยู่ที่บ้านของคุณเนี่ยคุณก็ได้คำตอบแล้วนะว่าทุกอย่างที่เขาให้คุณหรือคุณทำให้เขาไปเนี่ย มันได้รับความรู้สึกที่เป็นไพ่แปดเหรียญแมวกลับมาอีกแล้ว แมวกลับมาซื่อสัตย์แมวกลับมารักเจ้าของ ผมเลยคิดว่าคนคนหนึ่งเขาอาจจะใจร้ายกับคุณทำร้ายคุณไว้ก็จริงนะแต่สุดท้ายเขาจะกลับมารักคุณกลับมาทำสิ่งดีกับคุณ กลับมาเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปนะครับมันคือรสชาติของชีวิต มีสุขมีทุกข์มีความเสียใจ แต่ก็มีความรู้สึกที่มันรักกันมากกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยตอบว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าอาจจะเหมือนกับมีอุปสรรคไปบ้างแต่สุดท้ายไพ่แปดเหรียญบอกว่าความรักของคุณมันจะมีความรู้สึกที่มันเป็นความมั่นคงมันจะกลับมาเติมเต็มสิ่งที่มันหายไปอะไรที่มันเคยหายไปของหายตอนนี้กลับคืนมาแล้วนะความรักแท้หัวใจที่มันขาดหายไปที่เราเคยทำล่วงหล่นหรือมีปัญหากันไปก็ตามมันกลับมาหวนคืนกลับมารักกันในยาวนานกว่าเดิมกลับมารักกันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นเองรักไม่เปลี่ยนรักอะไรนะ รักไม่มีวันเปลี่ยนแปลงประมาณนั้นรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดเราฟันผุหรืออะไรเงี้ยก็ต้องแปรงฟันนะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงบ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวแปรงมันก็จะเป็นเชื้อรานะครับส่วนอันนี้ผมขอโทษด้วยนะครับพอดีผมโดนแมงมุมกัดแน่เลยเนี่ยก็เลยทายาวไว้นะครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเราไม่ล้างแขนหรือเปล่าไม่ล้างมือหรือเปล่านะครับไพ่ใบต่อมานะครับ เป็นไพ่ของการทำนายชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ Knight of Wands นะครับหรือถือไม้เท้าเข้ามาทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงของวันที่ 15-31 ธันวาคมเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีปัญหากันอยู่อาจจะเพิ่งเลิกเพิ่งลากันมาแต่คนคนนี้ก็จะทำอะไรไปด้วยอารมณ์นะครับแต่สุดท้ายเขาเองก็เป็นเหมือนกับคนที่ใส่ผ้าคลุมเหมือนกับคุณน่ะเขากลับมาเป็นกายร่างกลับมาเปลี่ยนแปลงกลับมาแก้ไขปัญหาที่เขาทำไว้กับคุณนั่นเองฉะนั้นปัญหานี้ผมขอทำนายแล้วว่าชาวราศีพิจิกท่านคนที่คุณรักคนนี้มีปัญหากันเนี่ยจะผ่านปัญหาไปด้วยกันและรักกันมากกว่าเดิมและจะกลับมาจากที่เคยรักเคยเกลียดเคยทำร้ายกันเท่าไหร่เนี่ยจะกลับมาแก้ไขจะกลับมารักกันมากขึ้นจะกลับมาเป็นเจ้าชายนะครับสิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้นเลยอาจเกิดขึ้นมานั่นเองมันคือรักแท้นะครับมันเหมือนกับจากตำนานครั้งเก่าที่เหมือนกับโฉมงามกว่าเจ้าชายอสูรนะอสูรจะเปลี่ยนเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวรีบกลับมารักคุณรีบกลับมาแก้ไขรีบกลับมาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยรักและซื่อสัตย์กับคุณและพร้อมจะเดินทางไปกับคุณและผ่านปัญหาทุกอย่างไปด้วยกันได้ปัญหาทุกอย่างที่มันมีต่อกันเนี่ยยิ่งมันผ่านไปได้เท่าไหร่ยิ่งกลับมาแก้ไขเท่าไหร่มันก็ยิ่งรักกันมากขึ้นมันก็ยิ่งดีต่อกันเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองครับเช่นไพ่สินถือไม้เท้าหมายความว่าทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้มีใครสักคนที่เป็นเจ้าชายนะครับขี่ม้าขาวอยากจะกลับมาอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณอยากจะเข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณอยากจะเข้ามารักคุณและซื่อสัตย์กับคุณคือต่อใครก็ตามที่ปัญหาเรื่องความรักหลุดพ้นหรือตัดสินใจว่าจะพอเนี่ยหรืออยู่ได้แล้วหรือนิ่งเฉยก็จะพบเจอสิ่งที่คุณต้องการความอดทนของคุณหรือว่าความเหน็ดเหนื่อยที่มันผ่านมาตอนนี้ส่งผลที่ดีต่อคุณแล้วนะส่งผลที่ดีต่อความรักแท้ของคุณแล้วนะจากนี้ไปจนนิรันดร์ประมาณนั้น ไพ่ใบสุดท้ายครับเด็กถือดาบหรือ Page of Swords เข้ามาทำนายไว้ว่าจะเรื่องราวจะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเลิกลาคนรักไปยังไงก็ตามนะไพ่ใบนี้คือบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกเลยว่าคนคนหนึ่งถือดาบแล้วก็ทิ้งหนังสือไว้ทิ้งเรื่องราวไว้เห็นไหมครับอย่างน้อยมันก็คือตำนานแห่งความรักอย่างน้อยมันก็คือเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะเลิกลาไปนานแค่ไหนก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือรักความนิรันดร์มันคือรักแท้ที่เกิดขึ้นมาแล้วมันคือรักแท้ที่รอวันในวันหนึ่งที่คนรักของคุณเนี่ยจะหยุดวางจะหยุดทำร้ายกันจะกลับมาถือเรื่องราวจะกลับมาเขียนเรื่องราวดีๆจะกลับมาเป็นเหมือนกับ นิยายนิทานตอนจบเรื่องของความรักที่เป็นโฉมงามกับเจ้าชายอสูรที่ตอนจบเนี่ยเราได้เต้นรำด้วยกันเราได้มีความสุขร่วมกันเราได้มีความรักแล้วนี่คือรักแท้ครับที่สุดท้ายมันจะจบไปด้วยดีขอทำนายแล้วก็ขออวยพรแบบนี้ด้วย เช่นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีพิจิกหลายท่านในช่วงของเดือนธันวาคมว่า The Little Mermaid นี่คือความรักที่ยอมแลกทุกอย่างนี่คือรักแท้ที่คุณคุ้นที่คุณทำทุกอย่างเพื่อมันแล้วอะมันคือสิ่งดีที่สุดสำหรับคุณแล้วครับแค่บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าคุณทำในสิ่งที่หัวใจคุณรักเถอะแม้ว่าคุณต้องสูญเสียอะไรก็ตามนะเหมือนกับนางเงือกอันเนี้ย Little Mermaid อะยอมสูญเสียกล่องเสียงเพื่อคนที่เรารักเพื่อเราจะได้พบเจอคนรักยอมให้เขาทุกอย่างอะนะครับเพื่อคนที่เรารักนั่นเองครับทำแล้วด้วยความหัวใจแห่งความรักแท้มันมีค่ามากกว่าสิ่งที่มันเหมือนกับพังทลายไปไม่ได้อะนะครับมันสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแต่สิ่งที่ไม่สูญเสียไปเนี่ยมันก็คือรักแท้ที่ตราบชั่วนิรันดรนานเท่านานตลอดไปและตลอดกาลนั่นเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ